สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภสร กองสุข ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 โรงเรียนเทศบาลวัดเสมาเมือง วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ คำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีรูปอะผสมอยู่และออกเสียงอะเต็มเสียง ประกอบไปด้วย 1. ประวิสรรชนีย์พยางค์หน้า 2. ประวิสรรชนีย์พยางค์ท้าย ตัวอย่างคำประวิสรรชนีย์พยางค์หน้า 1. กระทง 2. คะน้า 3. มะลิ 4. กะทิ ตัวอย่างคำประวิสรรชนีย์พยางค์ท้าย 1. ขยะ 2. ศิลปะ 3. ปลาซาบะ 4. พาหนะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คำที่ไม่มีรูปอะผสมอยู่ แต่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง ออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้า และออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำ ตัวอย่างคำไม่ประวิสรรชนีย์ออกเสียงอะกึ่งเสียงพยางค์หน้า 1. พนมมือ 2. สมุด ตัวอย่างคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำ 1. จักจั่น 2. ผลไม้ สรุป คำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีรูปอะและออกเสียงอะเต็มเสียง คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงแต่ไม่มีรูปอะ หนูเด็กหญิงนภสร กองสุข เลขที่ 42 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ขอจบการเสนอ เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามะระไปผัดกะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ ประวิสรรชนีย์นั่นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสรรชนีย์